สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพีพัทยานะครับ เช้านี้พาเข้าสวนนะครับนี่นะครับกระเจี๊ยบเขียวนะครับ นี่ผมเพาะกระเจี๊ยบเขียวขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับ ต้องแยกเดี๋ยวต้องแยกนะครับอย่าให้ต้นมัน ถี่กันมากนะครับ ให้มันเจริญสมบูรณ์นะ เมื่อกี้ก็แยกไปบางส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวไปปลูกตรงไหนบ้างไปดูนะครับ นี่ครับผมลง แถวนี้เลยนะครับให้เป็นแถวเลยนะครับลองลงดูนะครับอย่างละต้นอย่างละต้น มะละกอก็ออกดอกแล้วนะครับตอนนี้ ชื่นใจเหลือเกินนะครับเมื่อปลูกแล้วก็เขาออกดอกออก เตรียมจะได้กินแล้วนะครับเนี่ยออกดอกแล้วนะครับหลายต้นเลยนะครับ ต้นนี้นี่คุณภรรยาผมเป็นคนปลูกนะครับ <laughs> ต้นนี้ภรรยาปลูกนะครับ ส่วนต้นนี้ แม่ผมปลูกเองครับแม่ เขาปลูกคู่กันซะด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับ เข้าสวนนะครับเช้านี้นะครับ อันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่งก็ว่าอย่างนั้น นี่นะครับหน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับเริ่มแตกหน่อแล้วนะครับเริ่มจะนี่แล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับหน่อไม้ฝรั่งนะครับ กำลังจะ ได้กินแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ผมก็เปิดจาก YouTube ดูเอ๊นี่มันต้นอะไร <laughs> คนสวนมือใหม่นะครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วย รู้ช้าไปนะครับอันนี้คือ คนสวนที่เคยมาอยู่กับผมนะครับตอนนี้ก็กลับไปอยู่บ้านแล้วนะครับเขา ปลูกไว้ให้เขาไว้ตรงโคนต้นแต่อยู่ในร่มนะครับ ผมคิดว่าถ้าตากแดดน่าจะเจริญสมบูรณ์มากกว่านี้ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยว ได้กินแล้วนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นข้าวฟ่างนะครับ เมื่อก่อนเขาปลูกหนึ่งต้นแล้วก็มันออก รวงเต็มเลยแล้วก็เนี่ยมันก็ปลิวมาแล้วก็ขึ้นเต็มเลยนะครับนี่ข้าวฟ่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นแรก ของที่ขึ้นที่นี่นะครับนี่ครับ เขาออกรวงออกฝักผมก็ปล่อยไปนะครับ ให้เป็นตามธรรมชาติว่ากันอย่างนั้นนะครับ แล้วก็นี่แยกต้นมาปลูกนะครับข้าวฟ่าง มีทั้งต้น ไปหูเสือนะครับ กำลังขึ้นเลยนะครับนี่นะครับนี่มะละกอก็ ย้ายมานะครับอยู่อีกที่หนึ่งไม่เจริญสมบูรณ์พอย้ายมาอีกที่หนึ่งกำลังเจริญเติบโตเลยนะครับปลูกเป็นคู่เลยนะครับ นี่ก็ผักขมจีนนะครับ อร่อยฝุดผุด <laughs> อร่อยสุดๆเลยนะครับเนี่ยขึ้นเต็มสวนนะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่มันนะครับ นี่คือต้น ผักโขมนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเอาแบบนี้แหละครับไปโรยกับพื้นนะครับแล้วก็เป็นมาอีกนะครับ เต็มไหนเต็มหนึ่งเลยนะครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวผมให้มันสุกแล้วก็เอาไปโรยตามพื้นเลยนะครับนี่นะครับคือผักขมนะครับ นี่ก็ต้นผักโขมนะครับ นี่นะครับ ผมตัดเยอะเขาออกมาก็ตัดออกมาก็ตัด ตอนนี้เขาคงจะบ่นแล้วโอ้ให้กูออกเยอะๆหน่อยเถอะตัดกูกินบ่อยเหลือเกิน <laughs> เนี่ยนะครับ อร่อยมากๆนะครับ ลองหามาปลูกดูนะครับคุณผู้ชมครับ เช้านี้ครับที่สวนบ้านพีพัทยานะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ